หนุ่มเมาซ่ากระหายเลือด ชักมีดไล่เสียบดาบเพื่อนร่วมวงสุราเข้าห้าม เปิดศึกดวลมีด กระซวกร่างพรุนล้มตายทั้งคู่ ตำรวจแฮปปี้มอบศพให้ญาติปิดคดี เช้าของวันที่ 28 มกราคม 2530 อันเป็นวันไหว้ของเทศกาลตรุษจีน บรรดาชาวจีนหรือผู้ที่มีเชื้อสายจีน ต่างก็จัดหมูเห็ดเป็ดไก่เพื่อไหว้เจ้าตามประเพณี และที่อำเภอบ้านนาสารอยู่ในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ที่บ้านของนายสุนทร หมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งเตา อำเภอบ้านนาสาร ในตอนเช้า เสียงจุดประทัดดังอยู่นาน และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีไหว้เจ้าเรียบร้อย เป็ดไก่ ขนมเข่งขนมเทียนต่างๆ จึงถูกแบ่งสรรปันส่วนไปให้แก่ญาติ และมิตรสหายที่อยู่ใกล้เคียง พร้อมกับมีการฉลองกันด้วยเหล้าของบรรดาคอทองแดงทั้งหลายด้วย นายสุนทร สั่งให้คนในบ้านลำเลียงเอาหมูเห็ดเป็ดไก่มาตั้งกลางวงเหล้า และเชื้อเชิญมิตรสหายมาร่วมวงโดยพร้อมเพรียงกัน เหล้าหมดไปหลายกลม เสียงจอแจเริ่มหนาหูขึ้น เพราะเหล้ามันพูดไม่ใช่คนพูด กระนั้นวงสุราก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเวลา 20 นาฬิกา หลังจากที่หมดเหล้าไปหลายขวด นายปรีชา หนึ่งในสมาชิกของวงเหล้า ที่มีอาการเมามายจนเกินขนาดพอดีไปแล้ว ได้ลุกขึ้นจากวงเหล้าเดินออกไปหน้าบ้าน เฮ้ย ไอ้รัฐ เอ็งออกมานี่เดี๋ยวเว้ย เมื่อเดินออกมายืนเอียงไปเอียงมาที่หน้าบ้าน นายปรีชาจึงเรียกนายวิรัตสมาชิกในวงเหล้าด้วยกันให้ออกไปหา และนายวิรัตก็เดินออกไปหานายปรีชา ไอ้รัฐ กูอยากจะแทงคนว่ะ ทำไมวะ มึงไปมีปัญหากับใครถึงจะต้องแทงกันด้วย นายวิรัตพยายามพูดกับนายปรีชา ให้ยุติความบ้าคลั่งลงเสีย แต่ด้วยความเมาและชอบพานหาเรื่องของนายปรีชา จึงได้ตอบหาเรื่องนายวิรัตทันที กูไม่มีปัญหากับใครหรอก แต่กูอยากแทงคนสักที มึงให้กูแทงสักทีได้ไหมวะ นายวิรัตเห็นท่าชักจะไม่ค่อยดีแน่ จึงได้เดินหนีนายปรีชา กลับเข้าไปนั่งร่วมวงเหล้าในบ้านต่อ แต่นายปรีชา ก็ยังเดินตามนายวิรัตเข้าไปภายในบ้าน เพลง กูอยากแทงคนจังเว้ย นายปรีชาร้องดังลั่น เสียงแตกละเอียดของกระจกหน้าต่างบ้านของนายสุนทรดังไปทั่ว ด้วยน้ำมือของนายปรีชา ที่ชักมีดพกออกมาแทงทุกอย่างที่ขวางหน้าด้วยอาการคลุ้มคลั่ง และนายปรีชาก็เดินเข้าไปหาวงเหล้าทันที สมาชิกในวงเหล้าเห็นว่านายปรีชาเริ่มคลั่งขึ้นมาแล้ว จึงได้ลุกแต่งฮือ ทันทีที่นายปรีชาเดินตรงไปหานายชำนิ ไอ้ชา มึงเลิกบ้าเสียนะ เมาแล้วก็กลับบ้านไปซะ ขณะที่ทุกคนลุกฮือหนีออกจากวงเหล้ากันหมด แต่นายชำนิกลับยังคงนั่งเฉยอยู่กับที่ แถมยังร้องห้ามนายปรีชาอีก เสียงห้ามของนายชำนิเท่ากับเป็นการจุดไฟบ้าให้นายปรีชามากขึ้นไปอีก เพราะนายปรีชากำลังอยากจะหาเรื่องกับคนอยู่ด้วยแล้ว จึงได้เดินตรงเข้าหานายชำนิทันที นายชำนิซึ่งเห็นนายปรีชาไม่ฟังเสียงห้ามของตนแถมยังเดินถือมีดกาเข้ามาหาอีกนายชำนิจึงลุกพรวดขึ้นและเพื่อเป็นการป้องกันตัว ด้วยการถือคติที่ว่าทำก่อนย่อมได้กำไรนายชำนิจึงชักมีดพกของตนที่เหน็บอยู่ที่เอวออกมาแทงสวนไปที่ท้องของนายปรีชาทันทีโดยไม่ต้องรอให้นายปรีชาแทงก่อน โอ้ย เสียงมีดจากในมือของนายชำนิแทงเข้าที่ท้องของนายปรีชาจนเลือดพุ่งออกมา แต่นายปรีชาก็ยังไว้ลายเสืออยู่อีกด้วยการแทงมีดตอบโต้ไปที่หน้าอกของนายชำนิบ้างโอ้ยปลายมีดของนายปรีชาปักเข้าที่เหนือราวนมซ้ายของนายชำนิจนนายชำนิถึงกับตาลายเข่าอ่อนทันที แต่ก่อนที่นายชำนิจะล้มลงกับพื้นมีดในมือที่ถืออยู่ถูกแทงสวนไปที่นายปรีชาอีกครั้งคราวนี้ปลายมีดของนายชำนิปักเข้าเหนือราวนมซ้าย ตัดขั้วหัวใจของนายปรีชาเช่นกัน และทั้งสองก็ล้มลงกับพื้นด้วยกันสองคน เวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 28 มกราคม 2530 ร้อยตำรวจตรีสมยศแก้วยังเกิดร้อยเวรสถานีตำรวจภูธร อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้รับแจ้งจากนายผินมาบุญ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลทุ่งเตาอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่ามีเหตุแทงกันตายที่บ้านของนายสุนทรหมู่ที่2ตำบลทุ่งเตาอำเภอบ้านนาสารจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบจากนั้นจึงพร้อมด้วย พันตำรวจโทนุกูลนินทรกิจสารวัตรใหญ่ พันตำรวจโทประสิทธิ์ทิตฐานสารวัตรสอบสวน พันตำรวจโทเกตศรีสมุทรสารวัตรปราบปรามและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง รุดไปยังที่เกิดเหตุที่บ้านของนายสุนทรที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวที่หน้าบ้านมีศพของชายสองคนนอนตายอยู่โดยศพแรกซึ่งทราบชื่อต่อมาว่านายปรีชานินเพชรอายุ 35 ปีอยู่บ้านเลขที่ 205 หมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งเตาอำเภอบ้านนาสาร ถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่บริเวณท้องด้านซ้าย1แผลและที่หน้าอกเหนือราวนมด้านซ้ายตัดขั้วหัวใจพอดีอีก1แผล นอนตายอยู่ที่พื้นหน้าบ้าน ในมือถือมีดพกปลายแหลมอยู่ด้วย และห่างจากศพของนายปรีชาเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจยังพบศพของนายชำนิช่วยพัฒน์อายุ 35 ปี อยู่บ้านเลขที่ 41/1 หมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งเตาอำเภอบ้านนาสารนอนตายเลือดนองพื้น ที่บริเวณหน้าอกเหนือราวนมซ้ายมีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดพกปลายแหลมทะลุขั้วหัวใจพอดีอีก1แผลที่ข้างศพ มีมีดพกอย่างเดียวกับของนายปรีชาตกอยู่จากการสอบปากคำของนายสุนทรเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสุนทรได้จัดงานไหว้เจ้าขึ้นที่บ้านและตอนบ่ายก็มีการเลี้ยงฉลองเหล้าด้วยกันนายสุนทรได้ชักชวนเพื่อนบ้านประมาณ10คนมาร่วมฉลองกันที่บ้านของตน และขณะที่ทุกคนเมากันจนได้ที่ นายปรีชาซึ่งมีโรคลมบ้าหมูเป็นโรคประจำตัวและเคยเกิดอาการกำเริบขึ้นบ่อยได้ลุกออกมาจากวงเหล้า เรียกให้นายวิรัตออกไปหาที่หน้าบ้านโดยบอกว่าอยากจะแทงคนสักที นายวิรัตซึ่งเห็นว่านายปรีชามีอาการเมาไม้จึงได้ถามไปว่าไปมีปัญหาอะไรกับใครมาถึงขนาดต้องแทงกันด้วยนายปรีชาจึงตอบว่าจะแทงนายวิรัตก็ได้ นายวิรัตซึ่งไม่อยากจะมีเรื่องด้วยจึงได้เดินหนีนายปรีชาเข้าไปในบ้าน และนายปรีชาได้เดินตามมาถึงหน้าบ้านใช้มีดพกแทงกระจกที่หน้าต่างแตกกระจาย และเดินไปที่วงเหล้าทุกคนเห็นว่านายปรีชาเมามากแล้วจึงไม่อยากจะมีเรื่องด้วยต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันหนีออกไปแต่นายชำนิไม่ยอมลุกหนีกลับร้องห้ามให้นายปรีชาหยุดการกระทำดังกล่าว แต่นายปรีชาไม่ยอมฟังเสียงเดินตรงเข้าหานายชำนิทันที นายชำนิจึงได้ชักมีดของตนออกมาแทงนายปรีชาที่ท้องก่อนหนึ่งแผล นายปรีชา จึงได้แทงสวนไปที่เหนือราวนมซ้ายของนายชำนิ จนทะลุหัวใจก่อนที่นายชำนิจะสิ้นใจตายยังกัดฟันแทงมีดสวนเข้าไปที่เหนือราวนมซ้ายของนายปรีชาอีกครั้งหนึ่งจากนั้นทั้งสองคน ก็ล้มลงขาดใจตายคาที่ทั้งคู่ทันทีหลังจากการชันสูตรพลิกศพและทำบันทึกประจำวันเป็นที่เรียบร้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงมอบศพทั้งสองคนให้ญาติไปจัดการตามประเพณี และเดินทางกลับสถานีตำรวจเพราะคดีนี้ไม่มีผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุได้ตายเสียทั้งสองคนเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสบายไปโดยไม่ต้องออกแรงสืบสวนและติดตามหาคนร้ายให้เสียเวลา ครับและนี่ก็เป็นอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่งที่เราได้นำมาเปิดเผยต่อท่านผู้ฟังเพื่อสังวรไว้เป็นประโยชน์ต่อการครองชีวิตประจำวัน และรู้จักหลีกเลี่ยงภัยอันตราย อันอาจจะต้องประสบกับตัวเราเมื่อไหร่ก็ได้ ฉะนั้น พึงอย่าไปสร้างความเดือดร้อน หรือสร้างศัตรูต่อการอยู่กันด้วยความถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในท้องที่อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อปี 2530 ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ